นะพี่น้องนี่อุ้ย ได้ผักบุ้ง เออ สำนีสะก่อนจ้า แดดก็แดดโพดโพโพด แดดแดดพี่น้องไอ้ฮ้อนคัก ยายก็บ่ย้านดอก เดี๋ยวพอก่อน กินบ่หมดดอกมื้อนี้ จะโหลมบ่โหลมบ่ เออโอ้ยตายตายตาย อย่าโหลมเด้อ <laughs> มึงเขาเจ้ามาย่อมก็มีแหม คืออยาก <laughs> ขอนี่เด้อ แม่ค้าเพิ่นเก็บดอกสนุก ผักปลอดสารพิษเกิดเองธรรมชาติ โอ้ยยาย บ่ได้แนวมาใส่เหน็บขี้กระแลไป ก็งามเนาะ โอ้ยอย่าเขียวดีๆเด้ จะโหลมบ่โหลมบ่ เออโอ้ยตายตายตาย อย่าโหลมเด้อ <laughs> มึงเขาเจ้ามา โอ้ย ปุ่นทั้งหมดหลายหลายทั้งหมดปลาทั้งหมด บ่กล้าลงย่านกระปิงเดี๋ยว ให้ได้อาวุธมาก่อน มาแล้วสองคัน มาแล้วสอง เหลืออีกสองคันท่านมา มีเลี้ยงพุ่นละ อุ้ย ผักปลอดสารพิษเกิดเองธรรมชาติ จะโหลมบ่โหลมบ่ เออโอ้ยตายตายตาย อย่าโหลมเด้อ <laughs> มึงเขาเจ้ามา มาฮอดร้านจอดแล้วพุ่น พุ่น ผักบุ้งโพดโพงามมีแต่ยอดแดงๆจริงคืองามๆเลยพุ่น นะพี่น้องนี่อุ้ย ได้ผักบุ้ง เออ สำนีสะก่อนจ้า เป็นเมียข่าไปพี่น้อง ข่อย เก็บผักบุ้งนี่ล่ะโอ้ยอยากกินตำบักหุ่ง มันโหลมพี่น้องมันโหลม ดอกสโหนก็มีนี่ ดอกสโหนเคยเห็นบ่ พูดนางมันก็เป็นป่าสโหนพี่น้อง ป่าดอกสโหน บ่ทันคิดอยาก ถ้ากินเรียกอะ สิไปเรียกกินหยังก็ได้ปีกล้วยก็หลายเต็ม เขาว่า ลวกจิ้มพะนะ จิ้มพริกจิ้มผัก โอ้ย ปุ่น ปุ่น คิดอยาก ไปไปบัดนี้พอแล้วพอแล้ว ผู้ลานจอดรถ พี่น้องเอ้ยเก็บผักบุ้งผักบุ้ง มาตะสุพรรณ สิเข้าไปกินตำบักหุ่งเที่ยงอยู่บ้าน พูดนะอู้สะออน แดดก็แดดโพดโพโพด แดดแดดพี่น้องไอ้ฮ้อนคัก ยายก็บ่ย้านดอก ผักปลอดสารพิษเกิดเองธรรมชาติ เอ้ย ปุ่น อู้ ผักปลอดสารพิษเกิดเองธรรมชาติ เดี๋ยวพอก่อน กินบ่หมดดอกมื้อนี้ แดดก็แดดโพดโพโพด แดดแดดพี่น้องไอ้ฮ้อนคัก ยายก็บ่ย้านดอก โอ้ ยายก็ได้ใบฮอดใบบักยมพี่น้อง ใบบักขามอ่อนก็มีนี่ สิเอาไปต้มปลา โซนเอาพี่น้องเลย ผักบุ้ง บุ้ง มาแล้วสองคัน มาแล้วสอง เหลืออีกสองคันท่านมา มีเลี้ยงพุ่นละ อุ้ย พี่น้องเอ้ยเก็บผักบุ้งผักบุ้ง มาตะสุพรรณ สิเข้าไปกินตำบักหุ่งเที่ยงอยู่บ้าน เป็นแม่ค้าป่ะพี่น้อง ข่อย เก็บผักบุ้งนี่ล่ะก็อยากกินตำบักหุ่ง ขี้เหล็กกำลังปง โอ้ย ต้นดอก ใบบักย่อบักเอ้ลวกกินกับป่นก็แซ่บพี่น้อง โอ้ย ปุ่นนะงามคัก อุ้ยตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยปุ่น โอ้ยตายตายตาย สวนผักบุ้งมันงาม งามงามพี่น้อง ยายก็ได้ใบหอดใบบักยมพี่น้อง ใบบักขามอ่อนก็มีนี่ สิเอาไปต้มปลา อยู่ใต้ฟ้าสิยานยังก็แดดกับฝนเนาะ เขาก็กินของใต้ฟ้าใต้ฝนนี่หรอเว้ย มาฮอดลานจอดแล้วพุ่น พุ่น ผักบุ้งโพดโพงามมีแต่ยอดแดงๆจริงคืองามๆเลยพุ่น แดดก็แดดโพดโพโพด แดดแดดพี่น้องไอ้ฮ้อนคัก ยายก็บ่ย้านดอก พู้นนางมันก็เป็นป่าสโหนพี่น้องเอ้ย ป่าดอกสโหน บ่ทันคิดอยาก เป็นแม่ค้าบ่พี่น้อง ข้อยเก็บผักบุ้งนี่ล่ะ โอ้ย อยากกินตำบักหุ่ง ยมก็มีแหม คิดอยาก ขอนี่เด้อ แม่ค้าเพิ่นเก็บ เพิ่นเก็บดอกสโหน หาเก็บกินมื้อต่อมื้อ เอิดบ่อยากพอได้กิน เอ้ย ปุ่น อู้ย เดี๋ยว พอก่อน กินบ่หมดดอกมื้อนี้ ขี้เหล็กกำลังป่ง โอ้ย ต้นดอกใบบักยอ มาแล้วสองคัน มาแล้วสอง เหลืออีกสองคันทันมา มีแรงพุ้นละ อุ้ย หาเก็บกินมื้อต่อมื้อ เอิดบ่อยากพอได้กิน พู้นนางมันก็เป็นป่าสโหนพี่น้อง ป่าดอกสโหน บ่ทันคิดอยาก เอ้ย ปุ่น อู้ย โซนเอาพี่น้องเอ้ย ผักบุ้ง บุ้ง จะโหลมบ่ โหลมบ่ เออ โอ้ย ตาย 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 อย่าโหลมเด้อ <laughs> มึงเขาเจ้ามา จะโหลมบ่ โหลมบ่ เออ โอ้ย ตาย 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 อย่าโหลมเด้อ <laughs> มึงเขาเจ้ามา เป็นแม่ค้าบ่พี่น้อง ข้อยเก็บผักบุ้งนี่ล่ะ โอ้ย อยากกินตำบักหุ่ง พู้นนางมันก็เป็นป่าสโหนพี่น้อง ป่าดอกสโหน บ่ทันคิดอยาก ยมก็มีแหม คิดอยาก ขอนี่เด้อ แม่ค้าเพิ่นเก็บ เพิ่นเก็บดอกสโหน เขาว่าลวกจิ้มพะนะ จิ้มพริก จิ้มผัก โอ้ย ปุ่น หาเก็บกินมื้อต่อมื้อ เอิดบ่อยากพอได้กิน โอ้ยยาย บ่ได้แนวมาใส่เหน็บขี้กะแลไป ก็งามเนาะ โอ้ยอย่าเขียวดีๆเด้ เขาว่า ลวกจิ้มพะนะ จิ้มพริกจิ้มผัก โอ้ย พุ่น พุ่น มาฮอดลานจอดแล้วพุ่น พุ่น ผักบุ้งโพดโพงามมีแต่ยอดแดงๆจริงคืองามๆเลยพุ่น พุ่นน่ะอู้สะออน มันโลมพี่น้องมันโลม ดอกสโหนก็มีนี่ ดอกสโหนเคยเห็นบ่ โซนเอาพี่น้องเลย ผักบุ้ง บุ้ง โอ้ยยาย บ่ได้แนวมาใส่เหน็บขี้กะแลไป ก็งามเนาะ โอ้ยอย่าเขียวดีๆเด้ มันโลมพี่น้องมันโลม